ยังประดาเขาไปบังไหม
มาอีกแล้วเมียแล้วพี่น้อง
หลุด เจ
ให้ได้จ้า
ใช่เลยครับ
กุ้งอีสาน
ออกเข้า ออกมันนี่เข้าไปบังอีก
ต่อสวยๆนะพี่น้อง
บั้งไฟสวยงาม
กุ้งอีสานพี่น้อง
วันนั้นบ่ดันดาบเด้อ
กุ้งอีสาน
บอกน้องก่อนครับเป็นบังไฟที่เห็นผ่านนัด
ชื่องามนามเพาะพี่น้อง
แล้วก็เขาไปบังอีกบาทนี่
กุ้งอีสานพี่น้องค่ายบั้งไฟแสน
พี่น้องเบิ่งจากเขาบางๆที่ร้อยตัวไปครับ
กุ้งอีสาน
หางสีบานออกมาบริเวณนั้นครับ
กุ้งอีสานกุ้งอีสาน
โอ้ดับจะดูควันเลย
ต่อสวยๆเดี๋ยวมาถามต่อกันเนาะ
จะมันเผาครับเลย
ต่อสวยๆ
แล้วเขาไปบังไหมครับ
บั้งไฟมาจากไสครับ
กุ้งอีสานจ้า
มาจากอำเภอใดครับ จากศรีสะเกษพี่น้องบั้งไฟจากศรีสะเกษเนาะ
บาไปจะเข้าไปบังอีกเลย
กุ้งอีสานพี่น้องมาติดตามผลงานเพิ่นเนาะ บั้งไฟเพิ่นมาแต่ไกลนะพี่น้องจากศรีสะเกษ ที่ทำเวลาได้ดีมาเนาะ
ทางจุดสองนั่นหามองโล่งไว้เด้อ
กุ้งอีสานจ้า
กุ้งอีสาน
อันนี้ถือไม้อะไรนะคะ
ซื้อคนซื้อมาไหนครับต่อครับ
230ผ่านไป
น้องดาวนะครับต่อคนสวยน้องดาว
ออกมาแล้ว
จากกุ้งอีสานนะครับผม
ตอนนี้หลุดออกมาแล้วอยู่ฝ่าไล่ๆนี่อยู่ตรงหัวนี่โอนโต้โอนโต้นี่พี่น้องเบิ่งเสียงขาวแจ้งๆดีเสียงโตนี่ท่านหางอยู่ด้านขวาตอนนี้250ผ่านไป ขยับหาช่องนะ
250ผ่านไป
ไป นี่บอกไปมันโอนตัวนู่นนี่
จาก
ใหญ่ๆนี่
บังเมื่อกี้นะครับ
แขนหน้าขึ้นฟ้านี่
ของจวดจ้าน บั้งไฟแสนจวดจ้านนะพี่น้อง
270ผ่านไป เอาบอกพี่บอกน้อง เลข300นั่น ก่อน
อีหมิงโทรมาอีกล่ะจะสั่งว่าซื้อยังไง
290ผ่านไป เวลาการมันมามันโผล่ไม่เห็น300ผ่านไป เอาลองจุดสองเลยเด้อทางนี้มันบางสูง
สร้างหลังหนึ่งแป๊บซี่สามขวด
ไปแล้วพี่น้องขึ้นห้านแล้ว
ผ่านไป
กุ้งอีสานเนาะบั้งไฟจากศรีสะเกษ ลมดีครับพี่น้องเว้ยลมตึงๆเลย
330 คะแนน
แม้จะร้อนแต่ว่าก็เย็นเนาะลม
330คะแนน
อดใจรอพี่น้องบ่นานก็สิได้ชม
30คะแนน
อดใจรอไม่นาน ได้ชมบั้งไฟ สวยๆครับพี่น้องบั้งงามๆบั้งไฟบั้ง
400นะคะ รอลุ้นนะคะ
ไฟดังพี่น้องมาจาก ศรีสะเกษเนาะ มาชมกัน เพิ่นว่ารับรองบ่ผิดหวังพี่น้องบัง อดใจรอ ไม่นานเนาะ ครับมุมพี่ยังแกล้งพี่ จะไปถ่ายทั้งมุมมันมืด จะมามุมพี่ ฮะ อะไร อ๋อ
ฮัลโหล ผู้บริหาร กุ้งอีสานเนาะ กุ้งอีสาน น้องดาริน น้องไดมอนด์นำเข้า ค่ายกุ้งอีสาน
กุ้งอีสาน
ผู้บริหารถูกต้องถูกต้อง กุ้งอีสานเด้อ ผู้นำเข้าน้องดารินน้องไดมอนด์
น้ำเขาน้องดารินน้องไดมอนด์
แจ้งให้ทราบ
กุ้งอีสานนะพี่น้อง
ค่ายกุ้งอีสาน
กุ้งอีสาน
กำลังเตรียมพร้อม น้องดาริน น้องไดมอนด์นำเข้า ทีมกุ้งอีสาน
บ่เฮ็ดว่าเงินสร้าง
ต่อจากกุ้งอีสานจะเป็น ค่ายสืบเอง สืบเองเด้อต่อจากกุ้งอีสาน คนพึ่งสร้างแต่เด้อนำเขาบังต่อไป บังอยู่บนฐานนี่กุ้งอีสาน
จากทีมงานกลุ่มอีสานนะครับอนุญาตเราจัดฐานนะครับ เป็นหน้าที่ของ นะครับหลังจากที่งานกลุ่มอีสานอนุญาตเราจัดฐานนะครับเป็นหน้าที่ของทีมงานคนทุ่งสร้างแก้นะครับ
มันมีน้ำมันมีขี้ตมเล่นพี่น้องมัน
อีสานนี่น้องดาริน
อยู่ในป่าอยู่ในดงเนาะ
น้องไดมอนด์น้ำเขา
บ่มีน้ำเล่นคืออยู่บ้านสังแต่เนาะ อยู่บ้านสังแต่เขาจะเอากันลงตมม่วนกุบเนาะ
น้องดาริน
แต่อยู่นี่มันเป็นป่า
น้องไดมอนด์นำเข้า
ยูคาเนาะพี่น้อง
ต่อที่จากทีมงานคนทุ่งสร้างแก้
ก็สิบ่มีน้ำบ่มีบวกน้ำเนาะมันอยู่สูง
ยะโส
กำลังเตรียมตัวอยู่บนฐานชุด
นะครับ ต่อจากทีมงานสืบยะโสนะครับเป็นทีมงานไทยทะลุ
ก็สิบ่เห็นบรรยากาศ เอากันลงตมเนาะพี่น้อง
อีสาน
ฟ้านะครับ ต่อจากทีมงานทัพไทยทะลุฟ้าเป็นหน้าที่ของทีมงานจอเจริญสุขนะครับตามที่ด้วยกล้องฟ้า
ขออนุญาตครับขออนุญาต
สุวรรณหงษ์ สมจิตมอเตอร์ ตักดวงศรี
80 เสียบวิ
เด่นนำชัยนะครับรับทราบนะครับ
เบนน้ำใช่ไหมอีกวะ
พี่น้องคุยจาเสวนากันครับกับคุณอีสาน เลขกำกับ
ได้ยินแว่วๆว่ามีเบนน้ำชัยพร้อมมื้อนี้พี่น้อง
80 สีพี
บังสุดท้ายท้ายอยู่ไสคือ เบนน้ำชัย
ตายยังก็ได้
บ้านสักแต่บ่
เรียนตามเนาะ
แม่นอยู่บ่ บ่แม่นเด้
แม่นอยู่ตั้งแต่
บ่
โอ้
อ๋อเบนน้ำชัยอยู่สังแต่ก็ขึ้นดีเนาะ
280 ถึง 310 คืนเสวนากัน ถูกอีสานเด้อ ขอขอบคุณอาจารย์สมมาตรสุริยะ สุริยะ ขอบคุณจากกระเป๋าแล้วไอ้สักหน่อยน่ะก็สม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ท่านต่างๆนะครับ วันนี้ขอบคุณทีมงานหลายๆนะครับที่มาร่วม
ขอพี่น้อง ขอบคุณท่านนายก ท่านรองด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลคำน้ำสร้างนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สมมาตร เสริม ประเพณีคำนำสร้างนะครับ ลูกหลานบ้านคำนองย่าง หลายคนถามว่าเป็นไผน้องดาริน น้องดาว ลูกแม่ท้องบอ คำนองย่าง นำบั้งไฟกุ้งอีสานมาร่วมส่งเสริมประเพณี เป็นประเพณีเด้อพี่น้องบั้งไฟบ้านเฮานี่ เข้าใจนั่นแน่ บุญบั้งไฟประเพณี ส่งเสริมประเพณี อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีประจำปี บุญบั้งไฟเฮาส่งเสริมประเพณีประจำปี ของชาวตำบลคำน้ำสร้าง ขอบคุณกำนันทองไป นะครับกำนันตำบลหนองแดง กำนันทองใบพร้อมทีมงานบ่ต้องแล้ว
กุ้งอีสาน 10 50เสวนากันเรียบร้อยครับกับกุ้งอีสาน อันเด็ดจากเมืองศรี เลขกำกับ 10 50
ขอบคุณน้องดาวรินน้องไดมอนด์นะครับในการสนับสนุน กุ้งอีสานเป็นผู้สร้างสรรค์ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตพี่น้องทางต่ำทางสูงไอเชียร์ไอเมียทุกท่านนะครับ กุ้งอีสานเป็นผู้สร้างสรรค์ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตก ใกล้ได้เวลาหลาย ไปเงิน จงโชคดี 3 2 1
ต้วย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  อ๋อลำดาบเลยพี่น้อง ไปแบบต้วยต้วยเลยพี่น้อง ไป ไปแบบต้วยต้วยเนาะ ลงเร็วพี่น้องลงเร็วบัง
จากท่านประธานที่ปรึกษานะครับการเดินทางตัว ไปว่า
ไม่ได้หลายดอกบังเนี่ยเนาะ
ตลอด
มีสารเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ทางขวานะครับ ขาวฝั่งแดงนะครับ